สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้กลับมาพ้อกับไก่อีกคือเก่าจ้าพี่น้องมาพ้อกับ Kai Thai in UK channel มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ในอุโมงค์พอดีไก่ได้ กล้าต้นกล้าของ คะน้าเห็ดหอมไว้เนาะจ้าแล้วสิพามาอัปเดตเบิ่ง ไก่มีเวลาเนาะจ้าไก่ก็เลยเฮ็ดวิธีนี้คันผู้ใดเฮ็ดวิธีอื่นก็ได้เด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวไก่สิพามาเบิ่งต้นกล้าของไก่มื้อนี้ไก่สิพาเอาไปลงสวนในอุโมงค์ที่ไก่ได้ เตรียม ไก่ได้หมักดินไว้เรียบร้อยตั้งแต่2 เดือนที่แล้วเนาะจ้าที่มันยังหนาวอยู่ไก่ก็ฟ้าวไปหมักดินไว้เลยจ้าแล้วมื้อนี้ต้นกล้าไก่ก็แข็งแรงเรียบร้อยแล้วจ้า
นี่จ้าคะน้าเห็ดหอมของเราที่ไก่ได้เพาะไว้เนาะจ้าต้นก็สิใหญ่ งาม ขึ้นใบจริง 4ใบแล้วเนาะจ้าไก่ก็สิเอาพาพี่น้องเอาไปลงสวนละจ้า นี่ละจ้าไก่ก็สิมีหลายรุ่นคันสมมุติว่าผู้ใดบ่อยากเฮ็ดคือจั่งเป็น ถาดๆไว้แบบนี้หลุมๆไว้แบบนี้พี่น้องก็เฮ็ดเป็นใส่กระบะไว้ได้เลยเด้อจ้าแต่อันเฮ็ดแบบนี้ไก่ละว่ามันง่ายดีนะจ้าแล้วก็มันก็ติดง่ายพร้อม สะดวกสบายของไผของมันเนาะจ้านี่ล่ะจ้าก็มีหลายรุ่นเลยจ้ามีอันนี้ก็เป็นคะน้าอัน เห็ดหอมอันนี้คะน้าฮ่องกงว่าซั่นเพิ่นว่านะไก่ซื้อพันธุ์นำเพิ่นมาเนาะจ้า นี่ล่ะจ้ามื้อนี้เดี๋ยวจั่งใดเราก็สิไปสวนกันแล้วก็เอาคะน้าไปลงสวนกันจ้า ไปกันเลยจ้าพี่น้อง
ตอนนี้อยู่ประเทศอังกฤษก็หนาวหนาวเด้จ้า ไก่ก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดเพราะว่าคะน้ากวางตุ้งผักเขียวปีเนี่ยเขาสิมักหนาวแล้วก็คันสมมุติว่าเราเฮ็ดในตอนที่มันร้อนน่ะจ้ามันสิขิงมันสิบ่งามเนาะจ้าคันเฮ็ดในหน้าหนาวเนี่ยเขาสิกรอบแล้วก็หวานเนาะจ้าไปค่ะพี่น้องไป สวนกันเนาะ ก็สิขับรถไปผู้เดียวเนาะจ้าไปสวนใหญ่จ้าก็นี่ไก่สิไปปลูกอยู่สวนใหญ่ เพราะว่าสวนใหญ่ของไก่อะก็อยู่ไกลจากบ้านประมาณ30นาทีเด้อจ้านั่นล่ะพอมาถึงสวนแล้วเนาะจ้าไก่ก็สิมีพื้นที่ก็สิหมักดินอิหยังไว้ของไก่เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วทีนี้มันก็พอมันก็ครบกำหนดที่ไก่จะต้องเอามาแล้วแล้วไก่ก็เบิ่งผักชีของไก่ดูจ้าบักงามหนึ่งเลยพี่น้องอย่าลืมหมักดินหลายๆเด้อจ้าหมักดินด้วยมูลสัตว์หลายๆพี่น้องจะได้ ดินที่งามแบบนี้ล่ะจ้าเดี๋ยวจั่งใดเราก็สิเอาคะน้ามาลงกันเนาะจ้าว่ามื้อนี้เราสิได้หลายปานใด <laughs> ไก่ก็สิเอาอันนั้นรองก่อนเพราะว่าดินไก่มันนั่นยังแฉะอยู่แล้วมันก็ยังอั่น มันหมอนมันร่วนหลายร่วนซุยหลายแหมจ้าคันไก่เหยียบเลยน่ะมันสิจมลงไปซั้นเดะไก่ก็เลยต้องเฮ็ดวิธีเอาแป้นมาฮอง เหยียบเนาะจ้า ฮ้อนหลายจ้า ในอุโมงค์ก็เฮ็ดสวนไปขุดไปก็ฮ้อนๆ เปลี่ยนเสื้อเลยจ้า นี่ล่ะก็สิได้ประมาณนี้ ก็สิได้แปลงใหญ่หนึ่งเนาะจ้า พู้นล่ะ ก็สิได้แปลงใหญ่ก็อีกแปลงน้อยหนึ่งเนาะจ้า เพราะมันสิหนาวมาแล้ว มันสิค่ำมาแล้ว ไก่ก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดเนาะจ้า คะน้าของไก่มีหลายรุ่น อันนี้ก็สิเป็นรุ่นต่อไปเนาะจ้า คันซัวไก่ก็ยังบ่ทันได้ขาย เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ อันนี้ก็สิเป็นเขียวปี ก็สิมีหลายรุ่นเนาะจ้า อันนี้ก็ใกล้สิได้ขายแล้วเนาะจ้า เพราะว่าใกล้สิเฮ็ด ใกล้สิให้มันขึ้นกอก่อนเนาะจ้า ไก่ถึงสิขาย เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังบ่ทันได้กอ มันบ่ทันได้กอใหญ่ปานใดแหมจ้า ก็สิคนจองเข้ามาหลายๆ เนาะจ้า ไก่ก็เฮ็ดเป็นล็อตๆ ไป เฮ็ดเป็นคนๆ ไป ออเดอร์ไปเนาะจ้า เพราะว่าย้านมันบ่คู่กันเนาะจ้า นั่นล่ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเอาคะน้ามาลงสวน คันจั่งใดก็สิมาอัปเดตพี่น้องเรื่อยๆ เนาะจ้า คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไก่แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ